สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแหม่มก็ได้ชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวทานกันนะคะ วันนี้ป้าแหม่มก็จะมีเมนู หมกเครื่องในไก่ใส่ไข่อ่อนนะคะ อันนี้ป้าแหม่มก็ได้ล้างหั่นเรียบร้อยใส่หม้อล้างสะอาดแล้วค่ะ เราจะมาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ส่วนเครื่องของเราก็จะมีหลากหลายสมุนไพรค่ะ ในนี้ป้าแหม่มก็จะโขลกพริกกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้รากผักชี แล้วก็เกลือนิดหน่อยรวมกันไว้ในนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเทเครื่องปรุงของเราลงในหม้อเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่พริกมากนะคะ เดี๋ยวจะทานกันไม่ได้ ก็จะมาค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะแตก เมนูนี้คือเป็นกับข้าวทางภาคอีสานนะจ๊ะ ทางบ้านป้าแหม่มค่ะ แต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ใครชอบยังไง ไม่สูตรไม่ตายตัวค่ะเพื่อนๆ ป้าแหม่มก็จะรอให้ไข่มันเซตตัวของมันนิดนึง แล้วก็จะค่อยๆคนให้พริกกับเครื่องสมุนไพรที่โขลกไว้ให้เข้ากัน ไม่ได้ทำคลิปตั้งนานเนาะ เกือบอาทิตย์หนึ่งละจ้ะ เพราะว่ายุ่งค่ะ ป้าแหม่มทำงานเกี่ยวกับดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมานั่งทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูได้บ่อยๆ เพราะว่างานของป้าแหม่มต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใจเย็น คนสูงอายุเราก็ต้องเข้าใจเนาะ บางครั้งก็เหมือนเด็กๆอะค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเรารักที่จะทำงานในด้านนี้เราก็ ต้องใจเย็นเนาะ หลังจาก ไข่ของเราเซฟตัวได้ที่หน่อยนึงแล้วก็เราจะเทเครื่องปรุงลงไปนะคะ ในนี้ก็จะมี ป้าแหม่มใส่น้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็ชูรสนิดนึง เกลือหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็หรี่ไฟค่ะ หรี่ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มทำกับข้าวป้าแหม่มจะไม่ค่อยชิม เพราะว่า กะกะเอาค่ะ แต่ก็ไม่เคยพลาด รสชาติจะเป๊ะๆทุกครั้งที่ทำ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวให้เครื่องในมันสุก แล้วก็น้ำมันงวดลงพอคลุกคลิกนิดๆหน่อย ก็ สุดท้ายเราก็จะมาใส่ อันนี้ เป็นใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ ต้นหอมค่ะ จะมีแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ พาเพื่อนๆมาทำกับข้าวทางภาคอีสานกัน ทำห่อหมก เครื่องในไก่ใส่ไข่อ่อน ก็ยังไงก็ขอฝาก เพื่อนๆที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมมาดูคลิปให้กับป้าแหม่มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ไปก่อนนะคะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ